สี่สามห้า สี่สามห้า เวลาที่ผมต้องการคือสามกว่า พร้อม สี่ศูนย์หก สี่แปดหก สี่กว่า เป็นธรรมดาที่ มันจะกุกกักบ้าง โอ้ใช้เสื้อเราอยู่ยาวๆ พร้อม สามเก้าห้าเยี่ยม ซองปืน พกซ่อน สิบสองนาฬิกาของ ir kits ส่งมาให้ผมทดสอบ เป็นซองปืนที่ โมน ตัวซองปืนกับซองแม็กติดกันมาแบบนี้ แล้วก็โค้ง เข้ารูป ประมาณนี้ นี่คือ ออกแบบมาสำหรับพก สิบสองนาฬิกา ตัวมันแยกออกจากกันได้ มันสามารถถอดเอาแมกกาซีนออกมาไว้ด้านนี้ได้ เอาซองปืนมาไว้ตำแหน่งสามนาฬิกาได้ แล้วแต่เราต้องการ ผมไม่แนะนำให้ ใครพกปืนติดตัวนะครับ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย อันนี้เอามายิงให้ดูเฉยๆ ซองแบบนี้น่าจะเหมาะกับเจ้าที่ กลุ่มงานสืบสวน เจ้าที่ ป้องกัน เจ้าที่ปกครอง หรือเจ้าที่ที่ต้องใช้อาวุธปืนติดตัว มีใบอนุญาตพกพาที่ถูกต้องนะครับ ผมแนะนำแบบนั้นนะไม่อนุญาต ไม่มีใบอนุญาตนี่ก็พกไม่ได้ผิดกฎหมายครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใครพกปืนติดตัว อันนี้เอามาเทส คุณสมบัติให้ดู ก็โอเคครับ ผมว่าโอเคเลย กำลังพอดี ดังก็ไม่ชน ไม่ชนเท่าไหร่กำลังพอดี ถ้าอยู่ตำแหน่งหนึ่งนาฬิกาก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เขาออกแบบมาสำหรับประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณมาก